แชร์ให้หน่อยครับเร็วๆ แชร์ให้ผมหน่อยนะอ่ะเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้าง อ่ะนะครับใครถูกบ้างวันนี้มีเหรียญรุ่นแรกด้วยถ้าอยากได้เหรียญก็เข้าไปแล้วไปพิมพ์บอกว่าอยากได้เหรียญแต่เหรียญนี่จะ999นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นแรกรวยล้นฟ้ารุ่นที่1ของสำนักอนาคตเนี่ยแพงแน่นอนแต่อันนี้999แต่ราคาเบาๆก็จะเป็นพญาเล็บคุป399ได้เข้ากลุ่ม VIP เหมือนกันแต่นี่เข้ากลุ่ม Super VIP นะครับ แล้วก็ปลาร้าออนอตตี้นะครับใครอยากเข้าก็พิมพ์คำว่ากลุ่มหรือว่าบูชาขึ้นมานะครับก็จะได้เข้านะครับเนาะก็จะได้เข้าคลิปนะครับ อยู่เกาหลีได้ดู TikTok พอดีเลย08ถูกค่ะ <coughs> TikTok ผมโดนแบนเด้อพี่สโน2 วันโพสไม่ได้เด้อนะครับ เงินไหล <coughs> ไม่มีโอกาสได้โพสเลย ใครติดตามในเฟซแล้วมันไม่ขึ้นให้ไปติดตามใน YouTube ไปเลยอาจารย์น็อตตี้พารวยไปกดติดตามและกดกระดิ่ง รับรองทุก5 โมงนี่มันเด้งเตือนทุกวันครับเห็นหรือว่า อยากชัวร์เลยกลุ่มไลน์นะครับสำหรับกลุ่มไลน์มันต้องเนี่ยมีบูชาอุดหนุนปลาร้า1 ลัง เหรียญรุ่นแรกรวยล้นฟ้ารุ่นที่1หรือว่าพญาเล็บคุด เหรียญรวยล้นฟ้ารุ่นที่1ก็จะแพงหน่อยคือ999เพราะเป็นเหรียญรุ่นแรกรุ่นรวยล้นฟ้ารุ่นที่1เนี่ยอาจารย์จะแขนเองนะครับ อยากได้เหรียญก็ ส่วนพญาเล็บคุดก็เนี่ย399ค่าส่ง50แต่ออกค่าส่งให้ฟรีนะช่วงนี้ถูกเลขหลายผมออกค่าส่งให้50 บาท นะครับ ก็อยากบูชาก็พิมพ์ว่าบูชาเดี๋ยวเพจมันจะทักแชทไปหาพี่นะไปหาซื้อไว้เลยนะครับ มี6งวดนี้มี6มี6กับ9 ล้านเปอร์เซ็นต์ เม็ดเดียวเลยคือ6996 69ใครชอบบ้างท่านี้เฮ้ยอย่าไม่ใช่นะครับอย่าไป <coughs> คิดลึกเอาเดี๋ยวนะ ทำไม วางทำไม ฮะ บอกทำไม ปิดเสียงให้หน่อย ครับพี่ ลูกพี่ก็โทรมานะฮะ เขาอยากดูว่าเวลาไลฟ์สดเราพูดอะไรบ้าง นะครับสำหรับ เกือบ3ตัวแตกใช่ผมให้084 085 087ออก086ไหม กำไรนี่ปล่อยไม่แพงนะครับผมจะปล่อยบูชาไม่แพงนะครับแต่ยังไม่ได้ทำตอนนี้ค่อยพูดแล้วกัน สำหรับพญาเล็บคุดนี่399ผมบอกตรงนี้เลยปลาร้าก็ลังหนึ่ง400ค่าส่ง70นะครับ ปลาร้านะปลาร้าก็จะได้กินด้วยปลาร้ามีอย.เพราะอาจารย์เปิดโรงงานอยู่ อาจารย์ทำโรงงานปลาร้าอยู่ ผมจะบอกงวดนี้นะ งวดนี้ผมจะมีเลขพิเศษให้ ผมบอกไว้เลยว่า มั่นใจล้าน%ผิดถูกผมขออภัยด้วย แต่ผมมั่นใจล้าน%เวลาที่ผมป่วยสังเกตเลยว่า หวยมันจะแม่น หวยไทยแม่งก็แม่น ลาวนี่เม็ดเดียวเลยคือไม่ต้องไปซื้อหลายตัวนะฮานอยตายชอบมากฮะเข้าใจใช่ไหม69ใครชอบอ่ะ <laughs> มีพี่คนนี้บอกชอบมากทำบ่อยใช่ไหมเนี่ย <coughs> ชอบ69กันน่ะพี่อรไทยทำบ่อยนะเนี่ย <laughs> หยอกหยอกนะครับอย่าไป นะกำไรเดี๋ยวกำไรรอก่อนเด้อนะครับ นะพญาเล็บคุดนี่ป้องกันคุณไสยป้องกันใครไม่มีโชคอ่ะ คนเพื่อนร่วมงานหรือใครเล่นของใส่นี่ค้าขายเนี่ยเอานี่ไปช่วยเอาไปสู้กันผีนะ <coughs> เกือบแตก3ตัว งวดหน้าจะมีเลขพิเศษให้ประมาณ4คู่แต่ว่า นั่นแหละจะให้แต่ว่าจะมีชุดเน้นให้ ด้วยลากแตกนะวันนี้ใครลากเป็นน่ะได้3ตัวตรง ใครลากบ้างวันนี้มีใครลากไหม08นะ ลาวเข้าทุกงวดนะจริงๆนะ ก็96เฮ้ย696 696อันนี้ไปซื้อไปเลยลอตเตอรี่ก่อนจะอั้นก่อนจะดัง เน้น6996แต่696 296 596มีอยู่3คู่ ชอบมากเลย6996นะเคยทำไหมครับ <laughs> หยอกหยอก696 296 596จดเนาะพิมพ์ด้วยพิมพ์ไม่ด้วย ยังชอบนี่อยู่เดี๋ยวจะมีเลขที่ไม่เหมือนในนี้มาอีก4คู่พรุ่งนี้ได้แน่นอนพรุ่งนี้ผมไลฟ์สดอีกเอ้า โอนแล้วพี่ปุ๊กโอนแล้วแจ้งเบอร์โทรชื่อที่อยู่ไว้เลยพิมพ์เอานะพี่พิมพ์เอาอย่าแคปไปให้ผมนะเดี๋ยวผมไปตอบเดี๋ยวผมไล่ตอบวันนี้ผมจะตอบถึงตี 2โอเคเนาะ ราคาจะสูงหน่อย999เหรียญรุ่นแรกรวยรถฟ้ารุ่นที่1นะครับ ผมโดนยาเข้าไปแล้วผมก็ เป็นอยากนอนตาลาย มัน 4 ทุ่มครึ่งแล้วด้วยแหละ นะครับ ไปมีมุกมีอะไรมาให้ก็ฝาก กดติดตามด้วยเพราะเพจเราก็ไม่ปังนะเพราะว่าเป็นเพจใหม่อยู่คนดูทีละ 1,000 2,000 นะครับ คนอื่นเขาดูเป็นแสน เป็นหลักหมื่นละไป มีอาจารย์นอตตี้ดูน้อยอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยเจอกันใหม่อ่ะนอนหลับฝันดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับใครอยากบูชาพิมพ์ว่าบูชามาเดี๋ยวเด้งแชทไปเดี๋ยวไปไล่ตอบนะอาจจะตอบช้าบ้างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้แอดมินตอบช่วยนะครับ <coughs> บ๊ายบายไปแล้วฝันดีครับ